สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายกิน Channel นะคะ วันนี้เราจะมาจัดสี่อันดับของกินในเซเว่นนะคะทุกคนซึ่งทุกคนอาจจะเคยเจอแต่ก็ยังไม่เคยลองนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ พิซซ่าไส้กรอกไก่ค่ะทุกคน บางคนก็อาจจะยังไม่เคยลองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ พิซซ่าไส้กรอกไก่ตัวนี้นะคะทุกคน ซึ่งทางเราลืมบอกนะคะว่าเขามีเชดดาร์ชีสด้วยนะคะ รสชาติก็ถือว่ายังไม่ได้แบบว้าวมาก อาจจะให้สักเจ็ดเต็มสิบคะแนนค่ะมันก็จืดๆค่ะทุกคน ถือว่าให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะคะ มาค่ะ ต่อไปอันดับที่สามนะคะ แผ่นๆ นี่เลยค่ะทุกคน ต็อกบกกีเผ็ดคูณสามนะคะ มันก็จะมีแบบชีสยืดๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกันเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงอืม หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมนี่ค่ะขีบก็ได้แทนอืมอันนี้จะมีความแบบเผ็ดค่ะ เผ็ดมากเลยแหละ ซึ่งเขาจะมีไส้กรอกให้ด้วยนะคะ มีความเผ็ดแล้วก็ รสชาติถือว่าใช้ได้นะคะ ถือว่า ต็อกโบกิเผ็ดคูณสาม ให้แปดเต็มสิบแล้วกันค่ะ มาม่าเผ็ดมาเลเซียค่ะทุกคน เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยลองกันแล้วนะคะ ทำการใส่ ลงไปเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ อันนี้กินเข้าไปปุ๊บ ความเผ็ดจะค่อยๆมาเลยค่ะทุกคน ซึ่งถ้าเทียบกับระดับความเผ็ดสิบเต็มสิบเลยนะคะ แต่ถ้ารสชาติก็อยู่ที่เก้าเต็มสิบค่ะ เพราะว่า มันเผ็ดมากค่ะทุกคน มาค่ะ เข้าสู่อันดับที่หนึ่งของเรากันเลยนะคะ อันนี้คือชานมนะคะทุกคน ชานมไต้หวันค่ะ เป็นของยี่ห้อ Just Drink นะคะ รสชานมไต้หวัน เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าค่ะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าเคยลองกันหรือยัง ถ้าเคยลองแล้วมาคอมเมนต์ว่าจะให้กี่คะแนนนะคะ อืม กลิ่นชาแรงมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ Just Drink ตัวนี้นะคะ จะมี รสชาติที่แบบ เหมือนชาไต้หวันของแท้เลยค่ะ กลิ่นชาก็จะหอมมาก รสชาติถือว่า เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองเทให้ดูนะคะว่า สีของตัวชาเป็นยังไง นี่เลยค่ะ จะเป็นสีคล้ายๆแบบ กาแฟค่ะทุกคน แต่ว่ามันคือชานมไต้หวันนะคะ สาวกชานมไต้หวันบอกเลยว่า Just Drink ตัวนี้คือสุดยอดมากค่ะ ให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เลยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ สี่ อันดับของกินในเซเว่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะว่าที่เรารีวิวไปเมื่อกี้ใครเคยลองแล้วบ้างนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องสายกิน Channel ด้วยนะคะ แล้วรอลุ้น อี พี ต่อไปนะคะทุกคนว่าทางเราจะรีวิวอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ